สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งของแปลกเด้อค่ะเด้อ คอหวย อันไผเป็นคอหวยคอหยังก็เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อ เพื่อได้โชคได้หมาน หน่อกล้วยแปลก อันนี้ก่อนที่สิพาไปเบิ่งของแปลก อันนี้คือของปกติเด้อค่ะนี่ หน่อกล้วยมันสิขึ้นปกติแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งเด้อค่ะนี่ นี่ ทีนี้พาไปเบิ่งของแปลกเด้อค่ะ อยู่ในท้องนาของยายเนาะ ส่วนต้นนี้ อันนี้ก็ปกติอยู่เนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้แปลกปานใดเนาะ มันก็สิขึ้นเป็นหน่อ ค่ะ มันยังปกติอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าข้างล่างนี่ก็ยังแปลกๆเด้อค่ะ มันออกสีแดงๆ มันถืกอันไม้ทับไว้ ไม้ทับไว้หลายชั้นอยู่ค่ะ มันก็สิออก เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอาออกเลย อันนี้เพิ่งจะเห็นว่ามันหันแล้วค่ะ บ่เห็นปานใดค่ะ เห็นอันเป็นหน่อแดงๆ บ่ทันได้ชัดเจนปานใด นี่ค่ะ มาเบิ่งหน่อนี่เด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ มันสิออกทรงคือจั่งว่า ทรงดอกบัว ดอกบัวแดงขึ้นมา แต่ว่าอันเพิ่นคือสิอันนี้โดนแล้วล่ะ เพราะว่ามันเป็นอันดำๆแล้วเนาะค่ะ สิออกมาได้หลายมื้อแล้วค่ะ เพราะว่าสาวรักก็เพิ่งมาเห็นเด้อค่ะนี่ อันนี้คือต้นปกติเด้อค่ะนี่เด้อ ที่สาวรักว่าแปลกมันก็สิออกแบบแดงๆ ต้นบ่สูงบ่ใหญ่ค่ะ อยู่จั่งซี้ แล้วมันก็สิเน่าไปค่ะ ที่สาวรักเคยถ่ายให้เบิ่ง นี่ค่ะ อันนี้ก็อยู่กลางต้นใหญ่เลยค่ะนี่ ต้นนี้จักสิเป็นจั่งใด สิต้นสิใหญ่หรือสิเน่า ก็มีใบออกมาสองใบแล้วนะคะ ความแปลกของกล้วยในทุ่งนาเด้อค่ะ เป็นกล้วยน้ำว้านี่ล่ะค่ะ แม่ลาวปลูกเอาไว้ อันนี้ก็ต้นธรรมดาอยู่เด้อค่ะนี่ ธรรมดา ทุ่งนากำลังเกี่ยวไปเมื่อวานนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เป็นอีกค่ะ จังว่าแปลก นี่ เพิ่นก็สิออกทรงนี้เนาะค่ะ กล้วยสายพันธุ์หยังน้อนี่ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้แหน่เด้อจ้า นี่ค่ะ อันนี้ก็สิออกมาหลายเดือนแล้ว อันนี้เป็นที่แรก เพิ่นสิออกมาแบบนี้ก่อนเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นใหญ่ไปเพิ่นเน่า อันออกมาใหม่ก็สิออกมาแบบจั่งซี้นะคะ พี่น้องว่าแปลกบ่คะนี่ เบิ่งเด้อค่ะ เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ค่ะนี่ อันนี้อยู่ในดินค่ะ เป็นปุ่ม เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่เลยค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เป็นจั่งใดค่ะ เขามาให้โชคให้หมาน ขอหวยขอหยังก็เบิ่งเด้อค่ะ น้องแมว <laughs> น้องแมวฝาหน้าจ้ะ นี่ค่ะ บ่แม่นว่าสิมีแค่นี้เด้อค่ะ พี่น้อง มาเบิ่งอีกค่ะ อันนี้เกิดใหม่ก็ปกติอยู่ค่ะนี่ นั่นค่ะนี่ มันก็สิปกติอยู่ค่ะ ข้างในนี่ก็ปกติ เอามาเบิ่งความแปลกอีกหน่อหนึ่งเด้อค่ะ นี่ นี่เด้ เห็นอยู่บ่พี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ย จั่งแม่น เพิ่งเคยเห็นคือกันล่ะค่ะพี่น้องนี่ นี่ค่ะ เพิ่นสิ อันนี้เพิ่นกำลังเปื่อยเน่า ปีกตัวนี้กำลังเปื่อยเน่า บัดสิออกมาใหม่ เพิ่นสิเป็นต้นให้บ่คะ บ่เป็นต้นดอกเนาะ นี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เด้อค่ะนี่ ค่ะ แตกเป็นดอกบัวค่ะ เนี่ยค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ น่ะ สาวรักก็ได้เห็นก็พาพี่น้องมาเบิ่ง ไปคอหวยคอหยังก็แปลเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มันความแปลก สิว่าแปลกก็คือจั่งแปลก แปลกหลายเนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ แต่ว่าต้นแม่เพิ่นก็สิมีอยู่ต้นหนึ่งค่ะ อันนี้เพิ่นมีเครือแล้วเด้ กำลังเครืออ่อนๆ เดี๋ยวเห็นบ่เนาะ กล้องมันสะท้อนแสงค่ะ ปีกล้วย กำลังสวยงามเลยค่ะ มืดแน่จักหน่อยเด้อค่ะ ค่ะ นี่เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวรักก็พามาเบิ่งส่ำนี้เด้อค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์แหน่เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ